ก็สวัสดีฮะเพื่อนๆมีภารกิจฮะตีผึ้งหนึ่งรังครับผึ้งหลวง ก็รังใหญ่ฮะรังนี้ ก็อยู่ต้นกระท้อน กำลังลุยอยู่นะฮะ เดี๋ยวดูน้ำหวานกันครับ โอ้น้ำหวานฮะมีประมาณสัก สามสี่ขวดนะให้ชมครับนั่นครับน้ำหวาน จะอยู่ช่วงนี้ ก็วันนี้ไม่มีตัวคีบกล้องฮะก็ใช้ ความจำเป็นฮะใช้เชือกมัดเอากล้องวันนี้ ดูรังครับ ตัวอ่อนก็เยอะฮะประมาณสัก สี่โลครับน้ำหวานก็ น่าจะเกินสี่ขวดนะฮะดูฮะ ก็เดี๋ยวเราทำการลุยกันเลยฮะมองไม่ค่อยชัดนะฮะขอขอโทษขอโทษทุกท่านครับที่ รับชมคลิปอยู่ พอดี พวกทำขากล้องหักนะฮะ เด็กน้อยฮะซนเอารถหมอไปซิ่ง หน้าโมโหครับ ก็เลยให้ชม <laughs> จะใช้เชือกเถามัด โอเคเห็นน้ำชัดเจน เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับ ก็ดูแล้วอย่าลืมกด แชร์กดไลค์ให้หมอนะครับ สวยงามฮะรังนี้ ก็ถือว่าโอเคฮะรังนี้ประเดิมปีใหม่ น้ำหวาน ตัว สั่งกับหมอไม่ผิดหวังฮะน้ำผึ้ง แต่สั่งที่อื่นไม่รับประกันนะครับ กิ่งเยอะแยะฮะไม่รู้จะเข้ากิ่งไหนเลย ต้องแหวกเข้าฮะกิ่งเยอะ มีคลิปให้ดูฮะ อาศัยประสบการณ์นะครับอย่าตื่นเต้นนะฮะในการตีผึ้งนะบอกไอ้ น้องๆทุกท่านครับ ที่ติดตามชมหมออยู่ฮะหรือหลานๆนะ อย่าใจร้อนนะสำหรับการตีผึ้งนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ น้องๆหนูๆฮะเรียกอาจารย์นะครับ แต่ผู้ชมเรียกหมอนะครับ ไงฮะรังใหญ่ไหมครับ ก็คุ้มค่าน้ำมันมานะนึกว่าจะมาพลาด อย่างได้น้ำหวานกลับบ้านเนี่ย มารับชมภาพสดๆพร้อมๆกันนะฮะ น้ำหวานเยอะก็เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆครับ ก็นานหน่อยนะฮะทำคลิปในการทำคลิปให้ดู ใช้เวลาครับแป๊บเดียวก็ทำคลิปไม่สนุกนะฮะ จะหาว่าหมอตีช้านะครับ ก็เสี่ยงมาฮะไม่รู้ว่าจะมีน้ำหวานนะพอดี มองเห็นน้ำหวานโอมก็เลยขึ้นมา เกสรเยอะครับ จุดนี้เราจะไม่ไปรวมกับน้ำหวานนะเดี๋ยวน้ำหวานจะเสียจะเปรี้ยวนะเราต้องมาออกให้เอี่ยมนะ เราต้องแยกส่วนแยกชิ้นนะครับ น้ำหวานอย่างเหนียวเลยฮะทางนี้ โอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ เราออกเป็นสองก้อนนะฮะ เราแบ่ง เอี่ยมสะอาดเลยฮะตัวเติมไม่ต้องเอาลงไป จะได้ดูน่ารับประทาน ก็พยายามทำให้มีคุณภาพนะ หวานโอเคนะฮะรังนี้ สวยฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลุยรังกันต่อนะฮะ นี่ฮะเกสรผึ้งนะครับเกสร เราจะไม่รวมกับ น้ำหวานนะมันจะทำให้น้ำผึ้งเสียได้นะครับ ก็เลยต้องแยก ส่วนคนละส่วนกันนะฮะ เดี๋ยวเราขยับลงเอารังกัน ออกประมาณฮะเดือนนึงฮะผึ้งรังนี้ ขั้นต่ำฮะยี่สิบห้าวันนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเราจะปล่อยอันที่ รับประทานไม่ได้เอาไว้เราจะเอาเฉพาะที่ ที่ทานได้ลงไปนะครับ ส่วนอันนี้ไว้เคี่ยวขี้ผึ้งได้นะ เอาลงแบบเดียวไม่ได้เพราะว่ามัน แก่นะ เรียบร้อย ชิ้นนี้ก็ประมาณสองโลชิ้นใหญ่เนี่ย เนี่ย ชิ้นนี้ใหญ่ ก็อันนี้ฮะเราจะปล่อยไว้ฮะ เผื่อว่า จะอยู่นะฮะ อยู่ก็รอ เอฟ ซี โทรตามเองนะครับ แต่ช่วงนี้น่าจะอยู่ยากนะผึ้งครับ ยังไม่ค่อยอยู่ ก็เหลือหย่อนลังลงนะภารกิจก็จะเสร็จ สมบูรณ์ วางไว้ตรงนั้นก่อนนะ เดี๋ยวตัวมันปวด วางไว้ก่อน ครับ วางไว้เลยวางไว้เลยเดี๋ยวตัวกวน นะก็เป็นอันว่าครับ หลังนี้ครับเสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวเรามาดูหน้าหมอพร้อมๆกันฮะว่า ก็เรียบร้อยฮะสำหรับผึ้งรังนี้ โอ้ น้ำหวานก็ถือว่าใช้ได้ กันเลยทีเดียวฮะหลังใหญ่หลังใหญ่ฮะหลังนี้ ก็เอาลงไปแล้วประมาณสี่โลแล้วก็ เหลือทิ้งไว้ฮะเนี่ยฮะ ตรงนี้มันจะแก่หน่อยฮะ มันจะ กินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่มันเป็นน้ำกอดอกนะฮะเราจะเหลือไว้เผื่อว่าจะอยู่นะครับนะฮะ ตรงนี้จะปล่อยไว้ฮะแล้วก็ ลงไปเสร็จเรียบร้อยครับผึ้งก็ความสูงนะฮะ นะฮะรถหมอ เดี๋ยวเราลงกันเลยครับภารกิจเสร็จสิ้น ขอบคุณทุกคนฮะที่ติดตามชม ก็ เป็นอันว่าเรียบร้อยฮะสวัสดีทุกท่านครับ